มากี่ปีนะรวมแล้ว
30ค่ะ
30ชอบเมืองไทยมากไหม
มากค่ะมากกว่าชอบค่ะ
ชีวิตนี้ถ้าย้ายอยู่เมืองไทยไปเลยไม่ต้องกลับอยู่ได้ไหม
รัก ขอเลย
ขอเลย
<laughs> ขอเลยอย่า
ทำไมครับ
หลายเรื่องอะค่ะแต่ว่าที่หนึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นเพราะ คนไทยเรื่องของ น้ำใจ ในความรู้สึกของเรานะไปมาหลายประเทศไม่มีที่ไหนที่เหมือนประเทศไทยไม่มีชาติในโลกที่เหมือนคนไทยในเรื่องนี้นี่เรื่องจริงค่ะ เรื่องของการเคารพการให้เกียรติซึ่งกันและกันมันเป็นอะไรที่สวยงามแล้วก็มีเสน่ห์มากๆเลยค่ะ
ถ้าคุณตายสมมุตินะครับวันหนึ่งคุณตาย แล้วกลับมาเกิดใหม่
ก็จะขอเกิดเป็นคนไทย
ที่อยากลองให้ คนไทยที่หน้าตาเป็นไทยฟังไหมฮะ
จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย มิเป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้นปริม ทั่วโลกกล่าวขานขนานนาม ให้ว่าสยามเมืองยิ้ม เราควรกระยิมถึงความ ดีงาม คนเย็นใจซื่อได้ชื่อว่าไทย ร้อนมาจากไหน ชาติไทย ไม่เคยห่วงห้าม ข้ามเขตข้ามโค้งที่น้ำคุณ มาพึ่งใบบุญเมืองสยามเรายิ้มรับตามที่ท่านต้องการ เรื่องชื่อลือนาม สยามมีแต่น้ำใจ ขอเตือนท่านผู้อาศัย อย่าทำอะไร ให้ไทยร้าวราน คนไทยใจซื่อ เขาถือแต่โบราณการแค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจานใครลืมของท่านนั้นเนรคุณ คนไทยรักชาติและศาสนา เทิดองค์เจ้าฟ้า ผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทย ท่านอยู่ต่อได้อีกนานคุณ สยามใจบุญ ยังยิ้ม เสมอ